ในไก่ต่างๆตับล้วนโครงไก่นะคะใครที่บอกว่าขายแบบไก่ปิ้งย่างกันอยู่เนาะวันนี้ก็ไม่ควรพลาดเลยค่ะปลายปีกที่นี่ก็มีจัดจำหน่ายหรือจะเป็นขาไก่ปีกกลางปีกเต็มปีกบนนะคะไก่ไหว้ค่ะมีทุกๆอย่างเลยซึ่งที่นี่ค่ะนะคะเขาจัดจำหน่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารสดหรือจะเป็นนะคะของใช้ในครัวเรือนค่ะถัดมาด้านนี้โอ้โหขายดีกันมากๆเลยเมื่อเช้าลงลงลงไปประมาณสิบล้อหนึ่งนะคะสำหรับไข่ไก่ตอนนี้ก็จะเป็นราคาพิเศษเลยสำหรับไข่ไก่เบอร์ศูนย์ หนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทตอนนี้เหลือกันแค่นี้แล้วขายดีมากๆหรือจะเป็นไข่ไก่เบอร์หนึ่งค่ะจะอยู่ที่ราคาแผงละหนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทค่ะถัดมาด้านนี้ค่ะก็จะมีน้ำปลาร้าปลากระป๋องนะคะหรือจะเป็นนี่เลยซอสต่างๆค่ะของใช้ในชีวิตประจำวันพ่อบ้านแม่บ้านที่ชอบทำกับข้าวก็ไม่ควรพลาดเลยทีเดียวและทางด้านนี้ค่ะก็จะมีนะคะในส่วนของแหนมต่างๆรวมไปถึงลูกชิ้นแสนอร่อยไส้กรอกไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกธรรมดาหรือจะเป็นไส้กรอกชีสไส้กรอกอีสานค่ะเยอะแยะมากมายรับประกันได้เลยว่าในตู้นี้อร่อยทั้งหมดค่ะแล้วก็ยังจะมีเครื่องดื่มต่างๆนะคะด้านนี้ค่ะมีอะไรบ้างนะคะด้านนี้ก็จะมีอาหารที่ อัดแข็งแช่ฟรีซนะคะไม่ว่าจะเป็นนี่เลยปลาหมึกต่างๆนะคะที่เป็นปลาหมึกหั่นนะคะผงปรุงรสต่างๆค่ะผงนัวฟ้าไทยรสดีหรือจะเป็นค่ะผงลาบนะคะรวมไปถึงแป้งทอดแป้งโกกิต่างๆค่ะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ยังจะมีในส่วนของกะทิต่างๆแล้วก็ด้านนี้ค่ะก็จะมีอุปกรณ์ทำชาบูซุกี้หมูกระทะค่ะวันนี้ค่ะนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่บอกว่าอยากจะได้หมูสไลด์ต่างๆเกรดดีเกรดพรีเมียมก็ต้องเป็นด้านนี้เลยสำหรับตู้นี้นะคะมีกันแบบเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวซึ่งทางด้านนี้เขาจะหมักมาให้เรียบร้อยแล้วยังจะมีในส่วนของน้ำจิ้มซุกี้ต่างๆกันด้วยนะคะหลากหลายรสชาติกันเลยทีเดียวค่ะขวดเล็กขวดใหญ่ก็มีนะคะลูกค้าก็สามารถมาเลือกดูกันได้เริ่มต้นสำหรับน้ำจิ้มซุกี้ขวดเล็กอยู่ที่ราคาสามสิบบาทเท่านั้นค่ะและยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะทางด้านนี้ค่ะเขายังมาพร้อมกับหมูกระทะที่ชั่งแบบเป็นกิโลโลละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาททั้งตู้นี้ลูกค้าสามารถรวมกันได้ทั้งหมดเลยนะคะหนึ่งกิโลขึ้นไปแถมฟรีน้ำจิ้มผักน้ำซุปค่ะซื้อสองกิโลเอาเป๊ปซี่อีกหนึ่งขวดค่ะแล้วก็ด้านนี้นะคะก็จะมีในส่วนของขนมจีบต่างๆเริ่มต้นขนมจีบถ้าเป็นแพ็คเล็กสามสิบห้าบาทถ้าเป็นแพ็คใหญ่ก็จะอยู่ที่หกสิบบาทนะคะแล้วก็จะมีเกี๊ยวแบบแพ็คใหญ่กันด้วยเอาล่ะตอนนี้นะคะหลายๆท่านบอกว่าได้เห็นข้างในแล้วว่ามีสินค้าอะไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวตอนนี้เรามาดูด้านนอกกันค่ะสำหรับสินค้านาทีทองของเรานะคะเป็นหมูเนื้อแดงค่ะคุณภาพดีนะคะเนื้อสวยมากๆเลยลูกค้าใครไม่ซื้อถือว่าพลาดมากคุณพี่กลับไปนอนไม่หลับนะโลละแปดสิบบาทแปดสิบบาทค่ะลูกค้าขาเลือกกันได้เลยนาทีทองนาทีถูกพิเศษช่วงนี้ราคาพิเศษแปดสิบบาทค่ะลูกค้าสวยๆสดๆกันไปเลยจ้ะหมดแล้วหมดเลยนะคุณพี่ขาเหลือกันแค่นี้นะคะรอบนี้นาทีทองพิเศษเพียงแค่สิบห้านาทีเท่านั้นนะใครสนใจหมูเนื้อแดงโลละแปดสิบบาทนะคะคุณพี่ดูก่อนได้เลยค่ะ อันนี้จะใหม่มากๆนะคะมาเริ่มมาดูกันก่อนค่ะลูกค้าค่ะโลละแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะช่วงนี้ซื้อครบหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจับไข่รับของรางวัลเครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะหรือว่าจะเป็นค่ะช่วงนี้สำหรับใครนะคะที่บอกว่าอยากจะซื้อครบสามร้อยบาทลูกค้ายังจะได้ในส่วนของกันเปื้อนสวยๆอีกหนึ่งผืนกันด้วยนะคะซึ่งวันนี้ค่ะฉลองเปิดสาขาใหม่อย่างเป็นทางการนะคะสาขาจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะบอกได้เลยว่ามีความพิเศษความอลังการมาแบบเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวตอนนี้หมูเนื้อแดงโลละแปดสิบบาทเหลือกันแค่นี้แล้วค่ะลูกค้ามาเลือกมาดูกันได้เลยนะคะเหลือไม่เยอะเหลือไม่มากกันแล้วใครอยากได้หมูเนื้อแดงคุณพี่ฝั่งทางด้านโน้นค่ะมาดูก่อนได้นะวันนี้โลละแปดสิบบาทเท่านั้นค่ะเลือกกันได้เอาไปทำหมูแดดเดียวนี่อร่อยเลยนะเนี่ยซื้อฝากฝากเพื่อนข้างๆบ้านก็ได้นะคะหรือจะซื้อใส่ตู้แช่ตู้เย็นอัดฟรีซไว้กินเองก็ดีค่ะซึ่งตรงนี้จะเป็นหมูที่ดีแล้วก็เป็นหมูใหม่ไม่เก่าไม่ค้างสต็อกนะลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยว่าจะเก็บได้ไม่นานเพราะว่าลูกค้าดูจากสีเขารู้เลยนะคะว่าเป็นหมูสดๆเลยวันนี้ราคาพิเศษค่ะเพียงแค่กิโลละแปดสิบบาทนาทีทองนาทีถูกค่ะปกติขายกันอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบรอบนี้ให้พิเศษเลยแปดสิบบาทแปดสิบบาทแปดสิบบาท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 นะคะใครยังไม่ได้ซื้อต้องมาซื้อใครยังไม่ได้แวะก่อนที่แปดสิบบาทจ้า ดูก่อนค่ะจะหมดแล้วค่ะคุณพี่คะดูก่อนได้เลยซื้อเป็นของฝากก็ดีนะคะปกติหนึ่งร้อยยี่สิบรอบนี้เอาไปเลยกับราคานาทีทองแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะซื้อติดบ้านไว้เดี๋ยวก็หมดค่ะใส่ตู้แช่ตู้เย็นเอาไว้นะคะผัดหมักทอดยำได้นะคะหมูมะนาวยิ่งแซ่บเลยหมูเนื้อแดงค่ะคุณพี่คะโลละแปดสิบบาทนาทีทองค่ะรีบได้รีบเลยหมดแล้วหมดเลยนะคะสดใหม่จากโรงงานค่ะวันนี้ผู้ผลิตมาเองรับประกันได้เลยว่าสดอย่างแน่นอนแล้วก็เปิดสาขาใหม่อย่างเป็นทางการนะคะสำหรับร้านหมูทองใครยังไม่ได้รับอะไรนะคะวันนี้มารับหมูเนื้อแดงไปก่อนเลยไม่รู้จะซื้ออะไรดีเดินมาไม่รู้จะซื้ออะไรดีเอาหมูเนื้อแดงไปก่อนเลยพี่โลละแปดสิบบาทค่ะ ปกติร้อยยี่สิบนะไม่ซื้อนอนไม่หลับนะเอาจริงนะหนูบอกเลยเพราะว่าเนื้อเขาสวยมากคุณพี่ดูก่อนเลยสิบห้านาทีสุดท้ายตรงนี้ค่ะหมดแล้วหมดเลยนะคะหลังจากสิบห้านาทีตรงนี้ไปจะปรับเป็นราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเพราะฉะนั้นใครสนใจรีบได้รีบเลยสั่งได้สั่งเลยนะคะอีกสิบห้านาทีนะปรับราคาขึ้นเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะลูกค้าใครสนใจรอบนี้นาทีทองเอาแต่ชื่อเสียงกำไรไม่ต้องฉลองเปิดสาขาใหม่แม่รีบเลยจ้ะแปดสิบบาทจ้ะแม่จ๋าเดี๋ยวปรับราคาเป็นร้อยยี่สิบแล้วก็จะโอ้โหโอ้รู้งี้ซื้อตั้งนานแล้วอีกนะคะอ่ะเร็วเลยเร็วเลยตอนนี้เหลือเวลาอีกสิบนาทีนะคะใครจะเอาหมูเนื้อแดงรีบสั่งกันได้เลยนะคะสิบนาทีสุดท้ายแปดสิบบาทแปดสิบบาทสิบนาทีสุดท้ายแปดสิบบาทเท่านั้นค่ะลูกค้าเหลือเวลาไม่เยอะเหลือเวลาไม่มากนะคะหลังจากนี้จะไปจะเป็นอีกราคาหนึ่งนะลูกค้านะ
ซื้อซื้อต่อร้อย
ซื้อกี่บาทดีได้พัดลมดิ ซื้อกี่บาทพี่ สามร้อยสามร้อยเก้าสิบ อันนี้สองสาม
ต้องถ่ายรูปหน่อย
เอาถ่ายเรื่องค่ะอันไหน พี่เพลงเขาจะเล่นแล้วนะ เอาเลยไหมเพลงเขาจะเล่นแล้วนะ เอาเลยไหมปิดเลยไหม ฮะเพลงเขาจะเล่นแล้วนะ
พูดไปก่อน พี่ได้ยังพูดไปก่อนพูดก่อนขายหมูไปก่อน
ฮะ
ขายหมูไปก่อนแปดสิบบาท
เอาล่ะตอนนี้อีกห้านาทีสุดท้ายค่ะหลังจากรอบนี้ไปนะคะปรับเป็นราคาหนึ่งร้อยยี่สิบนะลูกค้าหมูเนื้อแดงโลละแปดสิบบาทนะคะมากันเลยนะนาทีทองนาทีถูกเอาแต่ชื่อเสียงกำไรไม่ต้องค่ะใครสนใจรีบสั่งเลยรีบสั่งกันเลยค่ะหมดแล้วหมดเลยนะคะถ้าเกิดหลังหกโมงเย็นไปปรับราคานะคะจับแล้วรีบจ่ายเงินเลยนะคะลูกค้าขาจับแล้วรีบจ่ายเงินด้านในเลยนะคะชั่งเสร็จแล้วรีบจ่ายเงินเลยหกโมงเย็นหลังหกโมงเย็นไปจะเป็นราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทตอนนี้ใครที่สนใจหรือว่ากำลังสัญจรกันอยู่นะคะนาทีทองพิเศษจากร้านหมูทองจัดโปรโมชั่นนะคะตอนนี้ฉลองเปิดสาขาใหม่นะคะเราขายให้เลยนาทีทองค่ะกิโลละแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะใครที่สนใจนะคะช่วงนี้รีบได้รีบเลยแปดสิบบาทปกติหนึ่งร้อยยี่สิบรอบนี้ให้พิเศษแปดสิบ แปดสิบจับเลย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 คุณพี่ขาทีมงานก็รีบลูกค้าก็รีบเพราะว่าหลังจากรอบนี้ไปจะไม่ใช่ราคานี้แล้วจะปรับเป็นราคาปกติแล้วเราเคยลดถูกสุดแค่เก้าสิบห้าบาทแต่รอบนี้นาทีทองเอาไปแค่แปดสิบบาทก็พออย่างที่บอกเอาแต่ชื่อเสียงกำไรไม่ต้องนะคะแปดสิบบาทแล้วหมูเนื้อสวยด้วยไม่ใช่หมูเก่าไม่ใช่หมูค้างสต็อกค่ะใครหยิบได้หยิบไปเลยคุณพี่ซื้อฝากคุณพ่อคุณแม่เพื่อนข้างบ้านฝากกงฝากกิ๊กทำหมูแดดเดียวก็ดีค่ะ ตอนนี้ราคาพิเศษแปดสิบบาทนะคะเหลือกันเท่านี้แล้วนะลูกค้าสวยทุกชิ้นสดทุกชิ้นรับประกันความสดความใหม่นะคะใครอยากได้เพิ่มอยากได้เติมหยิบได้หยิบเลยราคาถูกสุดจะอยู่ที่ด้านบนนี้เลยคุณพี่เดี๋ยวหาว่าโกหกเก้าสิบห้าบาทปกติหนึ่งร้อยยี่สิบ ขายถูกสุดเก้าสิบห้าบาทแปดสิบบาทไม่เคยขายที่ไหนมาก่อนนะคะมีแค่จังหวัดนี้จังหวัดเดียวค่ะแล้วก็หมูของเราเหลือกันแค่นี้แล้วด้วยนะคะเปิดสาขาใหม่อย่างเป็นทางการเอาไปเลยกิโลละแปดสิบบาทค่ะ รีบได้รีบเลยนะคะโลละแปดสิบบาทนะคะคุณพี่ขาจับได้จับเลยค่ะสดทุกชิ้นสวยทุกชิ้นค่ะ ยกถาดไปเลยก็ได้ค่ะ พี่บอกเลือกไม่ถูกเลยยกถาดไปเลยค่ะพี่ใหม่ทุกชิ้นนะคะเก็บไปได้โดนเติบค่ะภาษาบ้านเราเรียกว่าเก็บไปได้โดนเติบนะคะเป็นหมูใหม่นะ <coughs> อ่ะแม่จ๋ามาก่อนมาก่อนหมูเนื้อแดงร้อยยี่สิบบาทเหลือแปดสิบบาทหลังหกโมงเย็นไปไม่มีแล้วนะแม่เร็วๆจ้ะแม่จ๋ารอบนี้เอาแต่หน้าไม่ใช่ไม่ใช่เอาแต่ชื่อเสียงกำไรไม่ต้องนะคะมาเลยมาเลยเอามาเลยมาเลยเดี๋ยวหมดแล้วหมดเลยเสียดายไงเวลาขี่รถผ่านโอ้โหเขาขายกันร้อยยี่สิบบาทขายดีดีตอนนี้แปดสิบบาทต้องขายดีกว่ามาคุณแม่จ๋ามาเลยค่ะเดี๋ยวไม่ทันนะเหลือกันแค่นี้แล้วสามถาดสุดท้ายสดทุกชิ้นดีทุกชิ้นค่ะแปดสิบบาทจากพี่จ๋าเหมาได้เหมาเลยนะไม่จำกัดจำนวนในการซื้อแต่ว่าจำกัดเวลาหลังหกโมงเย็นไปจะเป็นอีกราคาหนึ่งเพราะฉะนั้นคุณพี่รีบซื้อกันเลยมีแค่นี้แล้วแปดสิบบาท แปดสิบบาทคุณพี่ขาเร็วเลยค่ะเร็วเลย หยิบได้เลยสั่งได้เลยนะคะลูกค้าหยิบเลยจับเลยค่ะแปดสิบบาทแปดสิบบาทซื้อครบร้อยห้าสิบค่ะได้จับรางวัลนะคะวันนี้ร้อยห้าสิบบาทได้จับรางวัลค่ะป้าดออกอีกแล้วออกอีกแล้วใช่ไหมเออเตาย่างออกอีกแล้วอย่าบอกว่าซื้อแค่หนึ่งร้อยหกสิบบาทเนี่ย ใช่ไหมคนซื้อน้อยๆเนี่ยจะได้ดีดวงดีดีเนี่ย เอามองกล้องหน่อยจ้ะคุณพี่จ๋าเดี๋ยวเราจะไปออกช่องสามกันตอนตีหนึ่งครึ่งนะพรุ่งนี้พี่ตื่นมาดูด้วยนะ ไม่แก้ให้หน่อยเหรอ
พยายามแล้ว
เล่นคนเดียวชงคนเดียวขอบคุณนะคะ
นะ
เดี๋ยวต่อเวลาน้าแดงถึงหนึ่งทุ่มแปดสิบบาท
ฮะ
ต่อเวลาน้าแดงถึงหนึ่งทุ่มแปดสิบบาทอะครับประกาศให้หน่อย
แล้วแล้วหนูอะ
ไม่เป็นไรเอาแค่ประกาศให้หน่อย
อ๋อได้ได้ได้ ช่วงนี้ค่ะสำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะผ่านไปผ่านมาเรียนเชิญได้เลยนะคะหมูเนื้อแดงค่ะกิโลละแปดสิบบาทนะคะนู้นเลยจนถึงเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะใครมีเวลามีโอกาสฝากบอกต่อด้วยราคาโปรโมชั่นเพียงแค่แปดสิบบาทนะคะช่วงนี้ใครยังไม่ได้รับโปรโมชั่นเพิ่มเติมลูกค้าสามารถมารับกันได้เลยนะคะเพียงแค่กิโลละแปดสิบบาทฟังไม่ผิดแน่นอนค่ะปกติหนึ่งร้อยยี่สิบแต่วันนี้ไม่ไม่ปกติเท่าไหร่นะคะเอาไปเลยกับราคากิโลละแปดสิบบาทดีทุกชิ้นสดทุกชิ้นไม่เก่าไม่ค้างสต็อกแน่นอนลูกค้าซื้อไปไม่ต้องกลัวว่าเก็บได้แป๊บเดียวเอาไปแช่ช่องฟิตลูกค้าสามารถเก็บได้นานจะเอาไปยำไปปิ้งไปย่างนะคะจะทำหมูแดดเดียวค่ะหรือจะทำลาบทำน้ำตกได้หมดเลยอร่อยอย่างแน่นอนค่ะอยากนิ่มๆหน่อยก็นู่นแหละซื้อผงหมักข้างในไปแล้วไปหมักนะคะด้านในก็มีผงหมักด้วยนะลูกค้าสามารถดูเพิ่มเติมได้
ไม่เป็นไร
เอายังเอายังอาจจะหมดแล้วนะคะช่วงนี้มาเลยค่ะ
รีบเลยครับช่วงนี้นะฮะหมูโลละแค่แปดสิบบาทเท่านั้นเองนะฮะหมูเนื้อแดงแปดสิบบาทหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะแปดสิบบาทเท่านั้นเองนะฮะรีบเดินเข้ามาซื้อกันเลยได้เลยนะฮะเวลาเรามีเหลืออีกไม่เท่าไหร่แล้วนะฮะบอกว่า
เอาละเอาละ
ซื้อเหมือนได้ฟรีนะเวลานี้วันนี้นะซื้อเหมือนได้ฟรีจริงๆนะฮะวันนี้นะครับฉลองเปิดร้านสาขา
จะเป็นลม
เพชรบูรณ์นะฮะ
ไม่ต้องเพชรบูรณ์
ร้านหมูทองของเรา
เพชรบูรณ์
ต้องเพชรบูรณ์
ใช่
จะไปต่อไหมหรือจะให้จะให้เล่นต่อให้เล่นเลย เล่น
หมดเวลาหมดเวลาแล้ว
เอาอ่ะอ่ะ เดี๋ยวมาสิ เนี่ยขนาดนักดนตรีผมยังอยากจะซื้อหมูเลยเลย
พี่เอาสายชาร์จให้หนูก่อน
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาให้
ไม่ใช่
ให้เราซื้ออยู่แล้ว
เอาสายชาร์จ พี่
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
พี่ เอามาถึง ขอบคุณค่ะ
แน่นอนค่ะ
หมายถึงอะไรบ้างนะ
แรงแรงหมด
อ่ะมาฟังเพลงจากพวกเราดีกว่านะฮะซื้อหมูไปฟังเพลงไปไม่มีที่ไหนแล้วมีที่ร้านหมูทองที่เพชรบูรณ์ที่เดียวเลยนะ เอาแปดสิบให้จบก่อนได้จ้ะ หมายถึงเขาต้องพูดแปดสิบให้จบก่อนใช่ไหมมา